เมืองหลวงของเมียนมาชื่อ Naypyidaw คนไทยส่วนใหญ่ไปพม่าก็จะไปที่ย่างกุ้ง และเมืองหลวง Naypyidaw นี้ก็จะอยู่นอกเส้นทางของการท่องเที่ยวหรือการไปเยี่ยมเยือนมาก แต่นี่คือเมืองหลวง และเป็นเมืองหลวงที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นทุกวัน นักข่าวของเราคุณอรวีเนี่ยไปอยู่ที่ Naypyidaw แล้วก็รักชอบหลงไหล Naypyidaw เป็นอย่างยิ่ง เมื่อ2 ปีก่อนคุณอรวีครับเมื่อ2 ปีก่อนผมก็ไป
ค่ะ
Naypyidaw เป็นครั้งแรกในชีวิต
เป็นยังไงบ้างคะคุณ Suthichai คะ2 ปีก่อน เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะหลังจากที่ไม่ได้เข้าหลายปี
ถูกต้องและเพื่อนผมที่เป็นนักข่าวพม่าก็เตือนผมก่อนผมไปตอนนั้นว่าคุณกำลังจะไปดิสนีย์แลนด์เลยนะบอกแปลว่าอะไร
หูดิสนีย์แลนด์ดูสนุกนะคะมีเครื่องเล่นหรือเปล่า
ดู เขาพูดอย่างประชดประชันเล็กๆว่ามันเป็นดิสนีย์แลนด์แปลว่ามันจะเป็นดินแดนที่ไม่มีใครเคยไปแล้วเข้าไปถึงมันจะเหมือนตุ๊กตามันไม่มีมนุษย์อยู่หรอกอะไรทำนองนั้นผมก็บอกยังไงผมก็ต้องไปในฐานะเป็นนักข่าว
อ่า อืม อืม ค่ะ
เครื่องบินไม่มีครับ
อ๋อสองปีที่แล้ว
ต้องนั่งรถไปครับและรถเนี่ยก็จะเป็นรถที่เราเช่าไปทางนี่ใหญ่เลยนะครับ8 เลนกว้างขวางใหญ่โตมาก
อืม ค่ะ
ดูแล้วก็น่าประทับใจมาก แต่ เป็นการสร้างด้วย engineer จีน
อืมใช่
ซึ่งก็เป็นประสบการณ์เนี่ยยังน้อยฉะนั้นก็ถึงแม้จะเป็น8เลนและเป็นปูนเนี่ยแต่มันก็ไม่ราบไม่เรียบรถก็จะวิ่งดึงดังดึงดังตลอดเวลา6 ชั่วโมงครับ 5-6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง นานเลยทีเดียว
สิ่งที่อันตรายมากสำหรับผมก็คือว่าระหว่างทางไม่มีอะไรเลย ไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มีร้านอาหารไม่มีที่จอดไม่มีห้องน้ำที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
และคนขับก็บอกว่า จะ ลงเพื่อจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องอีก3 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
คิดดูสิครับว่าเป็นความทุกข์ทรมานขนาดไหน
ดู ใช่ค่ะดูทรมานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ต่างกับที่ดิฉันไปมาก
ตอนนี้บินไปแล้วเหรอ
ตอนนี้บินไปแล้วค่ะตอนที่ดิฉันไปมี flight บินตรงจากกรุงเทพนะคะสุวรรณภูมิไปถึงที่ Naypyidaw เลยด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ
แต่ผมก็ผ่านไป
ก็คือ
เห็นตึกรัฐสภา
ค่ะ
ทึ่งมากเลยครับแล้วตอนที่ผมเข้าไปเช็คอิน2 ปีก่อนนี่นะครับโรงแรมนี่มีมากมายแต่ว่าไฟนี่มันดับดับเปิดปิด
ค่ะ
แล้วโรงแรมใหญ่มาก เข้าไปถึงเนี่ย เราเป็นคน 4-5 คนเท่านั้น
อืม
โรงแรมนั้นมีห้องตั้ง 400-500 ห้องนะแต่ไม่มีใครพักน่ากลัวมาก
ตอนนี้มีตอนนั้น400-500ห้องแล้วเหรอคะตอนนี้เกือบ5,000ห้องแล้วนะคะ ตอนนี้มีใน Naypyidaw นะคะ ตอนนี้มีโรงแรมประมาณ 52 โรงแรมปีนี้นะ แล้วก็มีห้องพักเนี่ยเกือบ 5,000 ห้องแล้ว
ครับ
จากที่ตอนที่ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วตอนที่ปิดประเทศอยู่นะคะ มีห้องพักเพียงแค่ 141 ห้องเท่านั้น
ถูกต้องแล้วก็มีบรรยากาศเหมือนผีหลอกไหม
ใช่ บรรยากาศคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Naypyidaw จะมีโซนที่เรียกว่ามีคนอยู่และไม่มีคนอยู่ถ้าเราได้ไปคุยคือดิฉันเนี่ยได้ไปคุยกับรัฐมนตรีของสหภาพเมียนมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่
อืม ครับ
Naypyidaw มีคนอยู่เกือบล้านคนเลยทีเดียว
แต่เรามองไม่เห็นคนเลยนะ
แต่เรามองไม่เห็นคนใช่ดิฉันก็บอกว่าดิฉันก็ถามเขาว่าแล้วคนอยู่ไหนคะท่านทำไมไม่มีคนเลย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Naypyidaw คือจะมีแบ่งเป็น4โซนใหญ่ถูกต้องไหมคะคือโซนที่อยู่อาศัยของราชการโซนโรงแรมโซนทหารแล้วก็จะมีโซนกระทรวงเป็นกระทรวงต่างๆนะคะแต่ว่ารอบๆ
ครับ ครับ
Naypyidaw ห่างออกไปเพียง5นาทีเท่านั้นดิฉันไปอยู่ในเขตที่เรียกว่าปินมานาปินมานาเนี่ยมีคนเยอะเลย
อืม ใช่ครับ
มีเป็นหมู่บ้านเลยดิฉันยังไปนั่งจิบชาอยู่เลยแล้วก็อ๋อนี่ไงใกล้ๆ
อืม อืม
Naypyidaw 5นาทีมีคนเต็มเลยค่ะ
อืมแต่ว่าสถานทูตทั้งหลายก็ยังไม่ยอมย้ายจากย่างกุ้ง
ยังไม่ยอมย้ายค่ะ
เพราะว่าสถานทูตทั้งหลายแหล่ก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหล่มีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ผมผ่านไปปั๊บ Naypyidaw สิ่งที่ต้องทุกคนต้องหยุดดูคือตึกรัฐสภา
ใช่ค่ะ
เพราะสร้างอลังการมากเหมือนกับว่าอยู่ดีๆกลางทะเลทรายเนี่ยมี ตึกที่ทันสมัยใหญ่โตมโหฬารขนาดตอนนั้นไม่มีรัฐสภานะครับ
ตอนนั้นยังไม่มีรัฐสภาใช่ค่ะเพราะว่ารัฐสภานี้สร้างประมาณ3ปีเท่านั้นเองเพราะว่าย้ายมาจากที่ย่างกุ้งหลังจากที่ประธานาธิบดีเต็งเส่งได้รับการเลือกตั้งเขาก็ย้ายรัฐสภาจากที่ย่างกุ้งมาอยู่ที่
ครับ อืม ครับ อืม
Naypyidaw ค่ะ
อืม
ซึ่งรัฐสภานี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 2,000 ไร่คุณ Suthichai
ผมเนี่ยก็ไป เกาะแกะตรงรั้วนะเข้าไปไม่ได้แต่เข้าใจว่าคุณอรวีนี่โอ้โหบุกเข้าไปได้ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือว่าข้างในเนี่ยอาคารที่ดิฉันได้เข้าไปชมนะคะจะเป็นอาคารสำหรับผู้สังเกตการณ์คือจริงๆแล้วจะบอกว่าใครทำเรื่องขอเข้าไปดูก็เข้าไปได้นะ
อืม แต่เอาผมไม่รู้เนี่ยน่ากลัวมากตอนที่ผมไปเนี่ยทุกคนยามเยิมที่ทหารนี่เต็มไปหมด
ดูน่ากลัวนะ
แล้วเขาก็มองคุณด้วยความสงสัยว่าคุณมาจากไหนคุณทำอะไรแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดให้นักข่าวเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะเปิดให้นักข่าวแล้วก็ผู้สังเกตการณ์ที่ต้องการเข้าไปสังเกตรัฐสภาพม่าเนี่ยคือเขาสามารถเข้าไปได้แต่ว่าต้องทำเรื่องเข้าไปและดิฉันก็ได้ทำเรื่องเข้าไปเลยเขาเลยอนุญาตให้เข้าไปข้างในแบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
แล้วข้างในนี่อลังการมโหฬารไหม
อยากจะบอกว่ารัฐสภาทั้งหมดมีทั้งหมด31หลัง31อาคารด้วยกันนะคะแล้วทั้งหมดทำด้วยไม้สักค่ะคุณ Suthichai
อืมอืม
ร่ำรวยจริงๆสหภาพเมียนมาเข้าไปนะคะประตูที่ฉันเข้าไปพอไปถึงเนี่ยจะเจอกับเขาเรียกว่าเป็นภาชนะ
อืม อืม
ใส่ ข้าวกับดอกไม้ไปวัดภาษาเมียนมาเขาเรียกว่าโซโอก
โซอ
โซโอกเนี่ยคือใหญ่มากแล้วเป็นทองอร่ามเลยตั้งอยู่กลางหอ
อืม
เข้าไปแล้วแบบประทับใจมาก
อืม
มองไปทางซ้ายจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าไม้เป็นผนังนะคะเป็นกำแพงแล้วติดด้วยไม้ทั้งหมด 99 ชนิดที่ดีที่สุดในเมียนมา
99 ชนิดเลยนะ
99 ชนิดไม้ที่ดีที่สุดถูกแบบเหมือนเป็นทำเป็นกรอบรูปไว้เลยค่ะเรียงไว้ติดเต็มผนังเลยค่ะ
อืม อืม
ก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าเขาก็จะอธิบายนะคะว่าตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรและเสาเนี่ยก็ทำด้วยหยกค่ะคุณสุชัยค่ะ
เอ๊ะ 99 นี้จะต้องมีเรื่องโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ
คือเขาก็ไม่ได้อธิบายถึงว่าจะเป็นเกี่ยวข้องยังไงกับโหราศาสตร์แต่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นไม้ที่ดีที่สุดที่หาได้ในเมียนมา
อืม
99 ชนิด
แน่นอนเพราะพม่านี่เรื่องไม้นี่สุดยอดแหละ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เสานี่ก็ทำด้วยหยกค่ะ เสร็จแล้วประตูนี่ใหญ่
พม่ามีทั้งหยกมีทั้งไม้ฉะนั้นเขาก็จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติสุดยอดของเขาเนี่ยมาโชว์ให้ทุกคนเห็นเลย
มีทั้งหยกมีทั้งไม้ ใช่ แน่นอนค่ะแล้วพอเดินเข้าไปนะคะเราก็จะเห็นคือแบ่งเป็น3ห้องใหญ่ๆคือเป็นห้องของเขาเรียกว่าสภารวมแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภา3 ห้องใหญ่ดิฉันก็เข้าไปได้ห้องหนึ่งคือจะเป็นห้องที่ลักษณะเหมือนกันทั้ง3ห้องค่ะแล้วคือพอเข้าไปนะคะก็จะเห็นความเป็นอลังการของเขาเรียกว่าที่นั่งของสส
อืม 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 อืม
ทั้งหมดนะคะแล้วก็ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีประมาณคือถ้าดูแล้วนะคะจะมีสสทั้งหมดเนี่ย440 คน
ครับ
แล้วก็วุฒิสภามีทั้งหมด224 คนด้วยกันค่ะ
เขาแยกไหมว่าที่ฝ่ายรัฐบาลนี่เป็นสสฝ่ายค้าน
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าแบ่งที่นั่งเนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็น4คอลัมน์ใหญ่ๆดังที่เห็นในภาพนี้นะคะ
อืมอืม ครับอืม
คือคอลัมน์ฝั่งนี้นะคะจะเป็นของทหาร
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยในสภาของเมียนมาทหารมีที่นั่งอยู่ทั้งหมด 25% อยู่ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีแคมเปญหรือการประท้วงว่า จะลดจำนวนทหารลงไหมเพื่อจะได้แก้รัฐธรรมนูญได้ตอนนี้นางองซานซูจีก็ออกมาประท้วงอยู่
ไอ้ประเด็นแก้รัฐธรรมนูญนี่ยังไม่ตกผลึกนะเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยองซานซูยีเนี่ยก็บอกว่าน่าจะแก้ได้
ยังค่ะยัง
ทั้งฝ่ายทหารก็พูดคล้ายๆกับว่าจะแก้ได้แต่เอาก็จริงๆยิ่งวันผมก็ยิ่งเห็นว่ามันจะยากขึ้นนะ
คือตอนนี้เนี่ยค่ะคือก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องแก้มาตรา 436 ก่อน
ครับ
มาตรา 436 คือระบุไว้ว่าทหารเนี่ยคือมีอำนาจ 25% การที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้ต้องได้โหวต 75%
นั่นแหละคือคุณแก้ไม่ได้เลยถ้า
ใช่ถ้าคุณซื้อคุณยังไงคุณชักจูงแบบ convince ทหารไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้
ถูกต้องแต่ทหารก็ยังไม่บอกจุดยืน
ใช่ ยังทุกคนยังเงียบอยู่ค่ะยังไม่มีใครที่จะแสดงจุดยืนชัดเจน
แต่ท่าทางที่ องซานซูจีออกมาบ่นเรื่องนี้บ่อยๆแสดงว่าเธอรู้ว่าทหารเนี่ยตอนนี้อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ได้เดิมทีรับปากว่าจะแก้ให้
จริงๆไม่ได้แค่บ่นถ้าบ่นนี่คือบ่นดังทั้งเมียนมาเลยค่ะออกมาประท้วงซะขนาดนี้มีคนเข้าร่วมเป็นหมื่นหลายเมืองย่างกุ้งมันดาเลและทั่วประเทศเลยคนสามารถไปลงชื่อเพื่อต้องการสนับสนุนได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วในแผผังเนี่ยองซานซูจีจะนั่งที่ไหน
โอเคเมื่อก่อนต้องเรียนให้ทราบนิดนึงว่าเมื่อก่อนองซานซูจีเป็นแค่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านที่นั่งจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ
โทษนะคะจะเป็นตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าประธานคณะกรรมการการส่งเสริมนิตินัย Rule of Law นะคะก็คือตอนนี้ก็จะได้นั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณ Suthichai คะ
เลื่อนเข้ามาข้างหน้าเลยนะ
หน้าสุดเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะบริเวณ A3 35 ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ได้มานั่งข้างหน้าแล้วนะคะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของประธานคณะกรรมการหลายๆหลายๆคณะกรรมการในเมียนมานะคะ
อ่าฮะ อืมอืม อืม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 
แล้วก็ด้านแถวที่2เนี่ยก็จะเป็นเลขาแล้วก็รัฐมนตรี แล้วก็ข้างหลังก็เป็นรัฐมนตรีตามแบ่งตามเขตนะคะ แล้วก็เป็นสส และด้านบนก็ยังมีค่ะ
อืม
ด้านบนก็สามารถเป็น ผู้ที่เข้าไปเยือนนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านบนแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีห้องสำหรับสื่อด้วยสำหรับเวลาถ่ายทำ
ครับ การสร้างรัฐสภาของพม่าเนี่ยสร้างก่อนที่จะเปิดประเทศด้วยซ้ำไปคือทางทหารเนี่ยก็คงจะเตรียมตัวเอาไว้แล้วล่ะว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ระบบการเมืองมันก็ต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยฉะนั้นก็เลยสร้างแล้วทุกอย่างต้องอลังการหมด
อือหือ
เมื่อกี้บอกว่า30กว่า แล้วก็ใช้จริงๆมันก็ไม่กี่อาคารเท่านั้นเองแล้วที่เหลือก็ทำอะไรครับ
ไม่กี่อาคารเท่านั้นใช่ ก็คือที่เขาก็แบบว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสำนักงานนะคะหลายๆสำนักงานรวมๆกันอยู่ในนี้ค่ะเช่นแบบ
ลองวาดภาพที่เขาติดแอร์หมดไหม
คือเข้าไปเขาติดแอร์นะคะ
เนี่ยสิติดแอร์หมดเนี่ยนะ
ใช่ติดแอร์
ทั้ง31ตึกเนี่ยนะ
แต่เสียดายที่ดิฉันไม่ได้มีโอกาสเข้าไปทุกตึกไงเราไม่ได้ไปสำรวจว่าทุกๆตึกเนี่ยเขาติดแอร์ทุกๆตึกหรือเปล่า
<laughs> ครับ ครับ ครับแต่ว่าที่ Naypyidaw ยังมีปัญหาเรื่องไฟฟ้า
ใช่ค่ะเป็นปัญหาหลักก็คือว่าไฟฟ้ายังไม่เพียงพอต่อการใช้
อืมอืม
ซึ่งนี่ก็เป็นคือจริงๆควรจะมองภาพแค่ Naypyidaw เนี่ยมองแค่ว่าจะมีอาคารรัฐสภามีโรงแรม
ครับ ครับ
มีหอประชุมแต่จริงๆแล้ว Naypyidaw มีอะไรมากกว่านั้นนะคะคุณ Suthichai
ถ้าสมมติว่ามีคนไทยมาถามว่าไปเที่ยว Naypyidaw เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนอกจากรัฐสภา
ดิฉันจะพาไปที่นี่ค่ะเป็นสวนสัตว์ของ Naypyidaw
อืม
อ่ะสวนสัตว์มีทุกที่นะที่กรุงเทพเราก็มีสวนสัตว์แต่สวนสัตว์ที่
ใช่ ใช่
Naypyidaw มีอะไรที่พิเศษคือสวนสัตว์ที่ Naypyidaw มีเพนกวิน
เพนกวิน
ใช่
อากาศร้อนอย่างนั้นอันนี้นะ
ใช่อย่างที่คุณ Suthichai บอกคือว่าไฟฟ้ายังไม่พอเลยแต่มีห้องที่ติดแอร์สำหรับเพนกวิน
เออ กี่ตัว
เมื่อก่อนนะคะตอนที่ได้รับมาเนี่ยคือจะบอกว่าเพนกวินนี่ได้รับมาจากไทยนะ พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชเป็นผู้ให้เพนกวินกับนายพลตันฉวยเมื่อตอนที่ยังสมัยยังมีอำนาจอยู่
อ๋อ แต่ไทยเราไม่มีเพนกวินนี่
ใช่
เอาไหม
แต่ดิฉันก็ไม่ทราบว่าทางท่านพลเอกเขาท่านเอามาจากไหนเหมือนกันนะคะเด็กๆใช่ไปเจอเพนกวินที่
แต่คุณไปเจอเพนกวินที่ Naypyidaw
Naypyidaw ค่ะ
อ่า
แล้วก็คือตอนไปเนี่ยคือจะบอกว่าดิฉันโชคดีมากเพราะว่าไปอ่ะเพนกวินเหลือแค่2ตัวเท่านั้นคือเมื่อก่อนมี10ตัวแล้วพอด้วยปัญหาที่ไฟฟ้าไม่พอทำให้เหมือนแบบแอร์คงจะตกอะนะคะแล้วก็
ครับ อ๋อ แล้วก็เสียชีวิต
ใช่แล้วก็เสียชีวิตตายไป8ตัว
โอ้โห
ตอนนี้เหลือเพียงแค่2ตัวเท่านั้น
โอ้โหแล้วนี่จะอยู่ยังไงอีกสองตัวเนี่ย
นั่นดิฉันก็ยังเป็นห่วงเพนกวินน้อยอยู่นะคะ
แล้วยังไงแล้วอาการนี่ปกติไหมเพนกวินสองตัวที่เหลือเนี่ย
สอง ก็ยังคงปกติอยู่
ก็ไม่บ่นว่าร้อนเหรอ
ดิฉันก็ฟังภาษาเพนกวินไม่ทราบนะคะแต่ว่าดูเนี่ยเขาก็แบบเป็นกันเองนะเป็นกันเองแต่กับนักท่องเที่ยวนะคะมายืนให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปแต่จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวก็น้อยมากนะคุณสุชัย
อ่า อ่า ครับ นั่นสิ
ส่วนมากก็จะเป็นคนที่คนท้องถิ่นที่แบบว่าวันที่ไปเป็นวันหยุดพอดี
ครับ
ก็เลยเห็นว่าเห็นคนท้องถิ่นได้ออกมาเที่ยวก็ยังมีคนมาเที่ยวนะ
ตกลงได้ถ่ายรูปกับเพนกวินไหมครับ
ได้ถ่ายรูปกับเพนกวินค่ะ
แล้วยังไงและ
นอกจาก เพนกวินก็ยังมีสัตว์อื่นๆนะคะก็ ถ้าได้มีโอกาสไป Naypyidaw ก็ต้องไปลองต้องไปที่สวนสัตว์แห่งนี้นะคนก็ไม่รู้ว่า
สวนสัตว์นี้นอกจากเพนกวินแล้วก็คือมีสัตว์ทั่วไปอย่างอื่นและมีเด็กๆมีครอบครัวมาเที่ยวสาธิตไหมครับ
มีสัตว์ทั่วไปมียีราฟมี เด็กๆมีครอบครัวนะคะก็มีรถพาวนรอบสวนสัตว์ถ้าเดินคงไม่ไหวร้อนมากที่ Naypyidaw คือภูมิทัศน์เนี่ยเขาเป็นหุบเขาล้อมรอบนะคะ
ไม่มีแพนด้า
ไม่มีแพนด้าค่ะยังไม่มี
เอ๊ะผมคิดว่าเข้าใกล้ชิดกับจีนมากขนาดนั้นเนี่ย
แต่มีช้างเผือกนะอะ
ช้างเผือกมาจากไหนครับ
ช้างเผือกมาจากที่ยักษ์ไข่กับที่ย่างกุ้งค่ะตอนนี้มี5เชือกอยู่ใกล้ๆกับมหาเจดีย์อุปตาสันตินะคะก็คือข้างๆเนี่ยจะมีช้างเผือก5เชือกเป็นช้างเผือก
ช้างเผือกไม่น่าแปลกใจเพราะว่าพม่าเนี่ยเขามีป่าเยอะและผมก็เชื่อว่าช้างเผือกเนี่ยเขาอาจจะมีมากกว่าไทยด้วยซ้ำไปแต่ว่าเพนกวินนี่น่าสงสาร
ใช่ ใช่ค่ะเพนกวินน่าสงสารน่าจะมีหน่วยงานที่เข้าไปดูแลนะคะ
ใช่ครับ